บิ๊กโจ๊กตลกที่ไม่ขบขัน ตำรวจนะครับทำไมถึงไม่รู้ว่าใครอยู่ในบ้านหลังนั้นใครเข้าใครออก ผมอาจจะดูหนังฮอลลีวูดมากเกินไป แต่ทำไมไม่มีตำรวจนั่งอยู่ในรถตู้คอยถ่ายรูปสัก สองสาม วัน เพื่อที่จะพิสูจน์ว่าใครอยู่ในบ้านหลังนั้น ก่อนที่จะไปขอหมายจากศาล ตัวบิ๊กโจ๊กเองได้อ้างอิงถึงประมวลกฎหมายอภิสิทธิชน แห่งเหลื่อมล้ำประเทศฉบับไหนมาตราไหน ที่ระบุว่าตำรวจห้ามค้นบ้านของคนระดับรองผบตรจะต้องมีคนระดับผู้บังคับบัญชาเท่านั้นที่เข้ามาค้นได้ และระยะเวลาที่จะต้องรอผู้บังคับบัญชานั้น มันเป็นระยะเวลาที่หากผิดจริงทำลายหลักฐานได้หรือไม่ ลูกน้อง แปด คนที่โดนข้อหาเกี่ยวพันกับบ่อนออนไลน์บิ๊กโจ๊กก็ตอบว่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เหมือนเจ้านายบิ๊กป้อม แต่คุณไม่รู้ได้ยังไง นี่เป็นลูกน้องที่คุณเลือกเฟ้นมากับมือ ฟูมฟักมากับมือ ทำงานด้วยกันเป็นปี อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันด้วยซ้ำไป คุณไม่รู้ได้ยังไง คุณต้องมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์สิว่าเขาสะอาดทุกคน เพราะว่าคุณทำงานกับเขามาเอง เลือกเขามาเอง ฝึกเขามาเอง ภาพจากงานเลี้ยง ที่มีผู้หญิงที่เป็นเจ้าของบ่อนออนไลน์รายใหญ่ ที่มีภาพอีกภาพหนึ่งนั่งกุมมือกับลูกน้องคนสนิท บิ๊กโจ๊กก็ตอบว่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ คุณไม่รู้ได้ยังไง คุณเป็นตำรวจทำคดีบ่อนออนไลน์มาแล้วกี่คดี คุณไม่รู้ได้ยังไง เพราะฉะนั้นมันสรุปได้สองทาง ทางแรกก็คือทุกคนบริสุทธิ์หมด บิ๊กโจ๊กไม่รู้ เพราะว่ามันไม่ใช่ความเป็นจริง หรือมีความผิดแต่บิ๊กโจ๊กก็ไม่รู้อยู่ดี เพราะฉะนั้นบิ๊กโจ๊กจึงไม่เหมาะสมแม้กระทั่งเป็นพลตำรวจถ้าไม่รู้ แต่นี่ก็เป็นเรื่องที่จะต้องสืบสวนสอบสวนต่อไป แต่อีกประเด็นหนึ่งก็คือคดีนี้เกี่ยวข้องกับการแข่งแย่งเก้าอี้ผบตรหรือไม่ ถ้าเกี่ยวข้องนั้นมันก็แสดงให้เห็นว่าตำรวจเล่นกับตำรวจแบบนี้ โครงสร้างและระบอบของประเทศไทยมันเน่าเฟะสิ้นดี เรื่องโครงสร้างประเทศนะครับ เป็นเรื่องที่ผมพูดซ้ำแล้วซ้ำอีก โครงสร้างอุปถัมภ์ที่อำนาจกระจุกอยู่ในมือผู้ที่มีอิทธิพล ผู้ที่เป็นบ้านใหญ่ไม่ว่าจะในกองทัพในตำรวจในราชการในการเมือง หรือแม้กระทั่งองค์กรศาสนา connection ก็มั่วพัวพันเชื่อมโยงกันเต็มไปหมด หนึ่งในบ้านใหญ่อันนั้นก็คือบ้านที่บิ๊กโจ๊กอยู่ และผู้อยู่อีกคนนึงก็คืออาจจะเป็นเจ้าของบ้านเลยด้วยซ้ำไปก็คือบิ๊กป้อม ซึ่งเป็นพรรคร่วมรัฐบาล ซึ่งน้องชายของบิ๊กป้อม และคนสนิทอีกคนนึง ซึ่งอื้อฉาวยิ่งกว่าบิ๊กโจ๊กอีกก็เป็นใหญ่เป็นโตในรัฐบาล เพราะฉะนั้นบ้านนี้อำนาจคับฟ้า คับจนกระทั่งบิ๊กโจ๊กเคยโดนสอยมาแล้วทีหนึ่งแต่ก็พังงาดกลับมาเป็นรองผบตรเป็นแคนดิเดตผบตรอีกด้วย สิ่งที่ผมสอนกับนักศึกษาที่ธรรมศาสตร์นะครับ นั่นก็คือคอนเซปต์ power corrupt อำนาจ นำไปสู่การ corrupt absolute power corrupt absolutely อำนาจเบ็ดเสร็จนำไปสู่การคอร์รัปอย่างเบ็ดเสร็จเพราะว่ายิ่งคุณมีอำนาจเท่าไหร่คุณยิ่งมีโอกาสในการคอร์รัปมากเท่านั้นเพราะฉะนั้นวิธีแก้ปัญหานี้ก็คือกระจายอำนาจเลือกตั้งผู้ว่าเลือกตั้งท้องถิ่นและกระจายอำนาจตำรวจให้ขึ้นอยู่กับแต่ละจังหวัดมันเป็นการทำลายบ้านใหญ่ให้เป็นบ้านเล็กบ้านเล็กบ้านเล็กอำนาจน้อยลงและรัฐบาลกลางที่มีหน้าที่ตรวจสอบบริหารจัดการก็จะสามารถที่จะตรวจสอบและทำลายคอร์รัปชันได้อย่างสะดวกขึ้นมีประสิทธิภาพขึ้นมีประสิทธิผลขึ้นแทนที่จะต้องต่อกรกับบ้านใหญ่ซึ่งระบอบอุปถัมภ์นั้นเชื่อมโยงจนกระทั่งแตะต้องแทบทุกคน มันสู้ไม่ได้ในระบอบแบบนี้วิธีที่จะแก้ปัญหาทุจริตคอร์รัปชันของประเทศไทยคือแก้ที่โครงสร้างกระจายอำนาจกระจายอำนาจกระจายอำนาจขอบคุณครับ